สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC น้องอิงครับ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่กับช่องโชคผู้บ่าวมักหมอลำครับ มาอีกแล้วคลิปนี้ครับ มา ถามข้าวบังพี่น้อง ถามข้าว เพราะว่าเมื่อคืนนี่พอ เลิกไปแล้ว ประมาณตี 4ครับ โชคก็อาบน้ำอย่างเรียบร้อยแล้วละเห็นแต่บังทักไลน์มา โอ้วันนี้บัง รู้สึกว่าขายดีมากเลยปกติ วันหนึ่งนี่แบบ วันหนึ่งในแอปนี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่า เมื่อวานนี่ทะลุเป้ายังไม่รวมหน้าร้านพร้อมว่าซั่นครับ วัน โชคบอกให้บังว่าอันอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเด้อสนุก บารมีครับ เพิ่นว่า โอ้บังรู้สึกว่าบังโชคดีที่บังได้ไปว่าซั่นว่าเดี๋ยว มื้อนี้สิมาอัปเดตครับเดี๋ยวคุยกับบังกันครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับบัง นี่เป็นไง อัปเดตเนี่ยจักหน่อย
ครับ
เพราะว่าอัน FC แบบคอมเมนต์มาเนาะโอ้บังยิ้มแก้มปีเลยบังขายดีแน่นอน บังขายอยู่ที่ไหนร้านบังอยู่ไหนว่าซั่นมา FC ก็ถามมาเยอะ
ใช่ไหม
แล้วเขาบอก เขาบอกว่าบังไอ้นี่เด้ เขาบอกว่าบังหล่อนะ มี FC เขาเน้นมาว่า
ขอจับดูข้างซ้ายนะ ไม่ขอจับ ไม่เชื่อ
เคยไปเบิ้งบ่ครับ
ไม่ได้ไปแล้ว
อย่างงานเลยดิ
ตัวอยู่ใส่นะ เออบางไฟไปแล้วไปนำ
ผมพาบังไปแล้ว ก็ที่เมาไปเลี้ยงนะ
บางก็บอกเนาะบอกเราไปแล้วไปนำกันนั่นแหละ โอ้โหแล้วไป
โอ้นี่
ไปยำไหนก็เลย
หูแล้วพี่น้อง FC อุ๋งอิ๋งได้นี่คือจังว่าเราเคยเม่นผมอยู่แม่นบ่ครับ
แมน
นี่ โอ้
แล่นไรเดอร์อยู่นำกันอยู่แท้อยู่ซอยเดียวกัน
ก็ว่าอยู่ครับผมก็เลี้ยวหาปกติสิแล่นเป็นอันส่งของก่อนมันบ่ครับ
เออ
เป็นจังได วินเบอร์54นี่เห็นแล้วพี่น้องเราเคยอัน เม่นผมอยู่ อันซอยเดียวกันนั่นโอ้
ซอยซอยรังสิตพิลม
FC เนี่ยซอยรังสิตพิลมนี่
มองกรุงเทพมหาลัยมองกรุงเทพ
มื้อวันที่5ผมพาเราไปซั่นดิ เมาไป
เขาบอกว่าร้านจะบักหลายโตมีดวงดีอยู่ผู้เดียว
เหมาไปเลี้ยงเนาะโอ้คักว่าสั่น บัดนี้อัน วาน เมื่อวานนี้อีหลาก็มาแซว
เออ
FC ก็ถามทะเบียนอีกบัดนี้
<laughs>
เอามื้อนี้ออกลาวเสยไหม
โอ้5200ออกลาว
ออกลาว0040บังเพื่อนทักหาผมนะเมื่อวานนู้เป็นไงบ้างบัง
ขายดี ดี ดีกว่าเดิม
รู้สึกได้เลยใช่ไหม
รู้สึกได้
เอาหน้าเหมาไปไหม
ผมน่าไปดูก็ได้ไม่ต้องเอาโรตีไป
ครั้ง อ๋อครั้งหน้าถ้าไม่เหมาไปบังก็จะไปใช่ไหม
ใช่
ตั้งใจไปดูเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
เดี๋ยวจะถ่ายรูปกับน้องเลย
ฮะ
ตอนหน้า
อยากถ่ายรูปกับน้อง
ใช่
โอ้มันคนเยอะเนาะ บังไม่ได้รอทั้งเขาจะขยับรถหกล้อได้วันนั้น ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ อะไรนะที่บังทักหาผมอะอะไรปกติในแอป
เมื่อวานนี้ ขายในแอปขายได้วันละ500 700
เต็มที่อะนะ
เมื่อวานนี้1,700เลยครับ
วันเดียวอะนะ
<laughs>
อันนี้รวมหน้าร้านยัง
ยังครับ
โอ้ ของแท้
<laughs>
เนี่ยบังท่องคาถา
อันนี้55 บาท
ท่องคาถาให้ฟังหน่อย
ครับ 55ใช่ครับ
เนี่ยบังขายของอยู่พี่น้องลูกค้าสิตีเรา
น้ำตาลเอาไหม น้ำตาลไม่เอา
เดี๋ยวลูกค้าสิตีเรา
ใช้ดีกว่าเมื่อวานนี้ไม่ต้องกินข้าวจริงๆ2 วันแล้ว
หมอไม่มีเวลากินข้าวเลย
ตอนนี้ยังไม่กินข้าวเลย ของครับ
อัน FC เขาก็บอกว่า
ให้ดีกว่าเดิม
ขายดีกว่าเดิม
ใช่
บอกพิกัดหน่อยเขาว่าเผื่อไปอุดหนุนบัง
ครับ
พิกัดที่ไหน
ฮะ
เซเว่นอะไรเนี่ยเขาเรียกเซเว่นอะไรเซเว่นกลางซอย
เซเว่นกลางซอยซอยรังสิตภิรมย์
มอกรุงเทพ
ใช่ครับเซเว่นที่สอง <laughs>
เมื่อวานนี้โอ้เราทักหาผม
เยอะดีใจดีใจ ขอบคุณมากครับที่พาผมไป
รู้สึกโชคดีใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยากนะบัง
โชคดีมาก
จะมีโอกาสอย่างนี้อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกผมไม่รู้จักน้องอ่ะตอนนี้ก็รู้จักแล้ว
ของแท้ คาถาอะไรนะ
ฮะ
คาถาอะไรนะที่ผมบอกท่องอ่ะ
ครับ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
สามครั้ง
สามครั้ง
ใช่
อุ๋งอิ๋ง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 เพียงนี่ขายดิบขายดี
ครับ
บังท่องทุกวันเลยของแท้
ใช่
ไหนลองดิ
อะไรนะ
อุ๋งอิ๋ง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 
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งสามครั้งใช่ไหม
ใช่สามรอบ
ครับ
อย่าบังขายดีโอ้ยของแท้เด้ FC น้องน่ารักทุกคน FC น้องน่ารักทุกคน
ครับ
ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็สนับสนุนผลักดัน
ผมรู้สึกได้เลยขายดีจริงๆ
แล้วอันนี้บังไปตลาดมายัง
ไปตลาดที่ไหน
ไม่ปกติบังไปซื้อของ
ไปซื้อของ
ไปทุกวันไหม
ไม่ไปเดือนหนึ่งก็ไปซื้อตลาดไทยรอบ
นี่แหละบังไปรอบนี้แหละ
ของก็หมดแล้วครับเดี๋ยวไป
นี่ไปมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
ได้เมื่อวานมี FC น้องถามผมด้วย
ใช่เหรอ
เป็นไงไปวิธีโอเคไหม
นี่
ตลาดพอรู้น่ะ
ฝั่งอิสลามมานะ
บอกว่าวิธีเขาสั่งจากต่างประเทศบอกผมแบบนี้
รู้ด้วยรู้ว่าใครสั่งด้วย
ใช่
โอ้โห
เขาบอกว่าสั่งจากต่างประเทศนั่นน่ะเขาสั่งมาแล้วประกอบที่นี่เขาบอกผมแบบนี้นะครับใช่ไหม
ของแท้
<laughs>
บังแน่นอน
เพราะว่าเสียงดีมาก
เสียงดีมาก
FC ยังบอกเลยเวทีมันใหญ่ที่สุดแล้ว เวทีหมอลำ
อลังการเนี่ยเดี๋ยวหลบก่อนพี่น้องนี่เห็นป่ะเดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้ก็มาเข่าเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ธรรมดาสองอันนะครับธรรมดาสองใช่ไหม
เข้าเรื่อยๆลูกค้าเข้าเรื่อย
พิซซ่าหมดแล้ว
ๆนี่เด้อครับ
ใช่
เบนซิน95
<laughs> เบนซิน95
<laughs> โอ้ดีใจน้ำบังครับดีใจน้ำบังมีโอกาสถ้าไม่ต่อให้ไม่มีใครเหมามาใกล้บังก็จะไปใช่ไหม
ใช่ถูกจะไป
ฟังไม่รู้เรื่องก็ไป
ครับ
นี่แน่นอนเดี๋ยว
นี่วันนี้
นี่ครับ
วันนี้
โอ้
<laughs> อันนี้ได้ตังเข้าพรุ่งนี้อันนี้พรุ่งนี้ตังเข้าเช้า
ยิ่งกว่าเมื่อวานอีก
<laughs>
ดีมันดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยิ้มนอนหลับฝันดีเลยบัง
<laughs>
เอาขอบคุณ FC หน่อยบัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่
ขอบคุณที่กินโรตีบังนะครับทุกคนเลย
เขาแต่ที่แน่ๆเขาบอกบังทำสะอาดมาก
ครับ
สะอาดอีดีครับบางบ่ได้แล้วเสร็จเงาวับหมดเลยนี่น้ำเสาจังสิจับเบิ้งกับว่ามีฝุ่นเดี๋ยวครับนี่จังสิ ของแท้ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ ใครสนใจอุดหนุนบังได้เด้อครับ ซัพพอร์ตกันไปครับพี่น้อง รังสิต ภิรมย์ ม.กรุงเทพ สนับสนุนบัง ขอบคุณหลายๆ คนนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจเราครับ คนทำมาหากินครับ บางคนเพิ่นคิดบ่คือหมู่ก็ซ่างเพิ่นเถาะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คือเก่าพี่น้อง โชคผู้บ่าวมักหมอลำครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บังยกนิ้วหน่อย เอาท่องคาถาก่อน เอา
อะไรนะ
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
นี่แน่นอนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ